นี่ว่าแต่ว่า เห็นสาวมาตามจีบถึงร้านเลยเนี่ยไม่สนใจเหรอ
ว่าแต่วันนี้คุณจะทานอะไรดีครับ
อาหารร้านนี้ก็อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ พ่อค้าล่ะคะ อร่อยไหมคะ
กี่ครั้งแล้วอะนะ
เดี๋ยวไม่ยอมจบใช่ปะ
จบก็ได้ หมายถึงความสัมพันธ์ของเราอะ
นัด
ครับป้ารับอะไรดีครับ
เอาข้าวหมูทอดกระเทียมแล้วกันใส่กล่องกลับบ้าน
ได้เลยครับ เออแล้วทำไมป้าถึงไม่โทรมาสั่งผมครับ
โอ้ยป้าก็เดินออกกำลังมาเรื่อยๆนั่นแหละ เออ ทำไมหมู่นี้ไม่ค่อยเห็นเดียเลยอ่ะหายหน้าหายตาไปเลย
คือ ผมกับเดีย เราเลิกกันแล้วครับป้า
เออ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะข้าวของแพงเหลือเกินจะกินจะซื้อจะใช้เงินอะไรต้องคิดมากนะ เออ เงินทองกว่าจะหาได้แต่ละบาทเนาะเหนื่อยเนาะ
แย่มากๆเลยครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเข้าขั้นลำบาก ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเข้าร้านเลยครับขายไม่ค่อยดีเลยป้า
สู้ๆไปนะ อ่ะ ของป้าเท่าไหร่นะ60ใช่ไหม
ครับ
อ่ะแล้วอย่าลืมไปส่งให้ที่บ้านล่ะ
ได้ครับ
ใจนะ
กี่ครั้งแล้วอะนะนี่นัดให้เพื่อนยืมเงินอีกแล้วแล้วนี่จะได้คืนเมื่อไหร่
ไอ้การมันแค่เอาไปจ่ายค่าบ้านถ้าเพื่อนไม่เดือดร้อนจริงๆผมคงไม่ให้ยืมหรอก
เดียก็เห็นเพื่อนนัดเดือดร้อนทุกครั้งอะแล้วนี่มันเงินเก็บเอาไว้ขยายร้านของเรานะ
ผมแค่แบ่งไปเพื่อนยืมนิดเดียวเดียวจะเดือดร้อนอะไรนักหนา
เดือดร้อนสิก็นี่มันเงินเก็บไว้สร้างอนาคตของเราแต่นัดเอามาให้เพื่อนยืมแล้วยืมอีกอยู่แบบนี้อะ
เดียวไม่ยอมจบใช่ปะกลับไปแค่ช่วยเหลือเพื่อนแค่นี้
โอเค จบก็ได้ หมายถึงความสัมพันธ์ของเราอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
อืฉันขอเป็นหมูทอดแล้วกันค่ะ
ได้เลยครับเชิญนั่งก่อนนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อืม พ่อค้าทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้ ฉันขอสมัครเป็นลูกค้าประจำได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เชิญตามสบายนะครับ
คุณนัทคะ
ครับ
เดี๋ยวดิมช่วยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทำเองดีกว่า ว่าแต่วันนี้คุณจะทานอะไรดีครับ หรือเชิญไปนั่งที่โต๊ะก่อนก็ได้นะครับ
อืมแต่ดิมอยากช่วยจริงๆนะคะ ให้ดิมช่วยหน่อยนะคะ นะคะคุณนัท
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ ว่าแต่วันนี้คุณจะทานอะไรดีครับ
อืม ทานอะไรดีนะ โอ้แต่ว่า อาหารร้านนี้ก็อร่อยทุกอย่างเลยนี่คะ แล้ว พ่อค้าล่ะคะ อร่อยไหมคะ ที่เงียบแบบนี้เนี่ย หรือเพราะว่าคุณนัทมีเจ้าของแล้วคะ
เปล่าหรอกครับ พอดี ผมคิดถึงแฟนเก่านะครับ
นะเก็บตังค์ด้วย
ครับ ของพี่กรณ์60 บาทครับ
อ่ะพอดี
ขอบคุณครับ ว่าแต่ช่วงนี้พี่กรณ์มาทานข้าวที่ร้านทุกเช้าเลยนะ
<laughs> ก็ที่นี่มันทั้งอร่อยแล้วก็ราคาถูกนี่ <laughs> เออนี่ว่าแต่ว่า เห็นสาวมาตามจีบถึงร้านเลยเนี่ยไม่สนใจเหรอเขาโสดอยู่นี่
คือ ผมขออยู่แบบสดๆอย่างนี้ไปก่อนดีกว่าครับพี่
<laughs> ตามสบายเลยไปก่อนนะ
นัดของป้าด้วยจ้ะ
ครับ อืม ของปลาตุ้ม40 บาทครับ
ว่าแต่โสดคอยใครอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ว่าแต่วันนี้คุณจะทานอะไรดีครับ
อื ฉันยังคิดไม่ออกเลยอะค่ะ ถ้างั้น ฉันขอนั่งให้กำลังใจพ่อค้าอยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองชิมดู เป็นยังไง ฝีมือนัทพอจะเปิดร้านอาหารได้หรือยัง
อร่อยมากเลย แบบนี้ต้องขายดีแน่ๆ
<laughs> อดทนหน่อยนะเดีย ถ้าเกิดว่าทุกอย่างดีขึ้นเนี่ย นัทจะซื้อทุกอย่างที่เดียอยากได้ให้เลย
เดียไม่ได้อยากได้อะไรเลย อยู่แบบนี้เดียก็มีความสุขแล้ว
ขอบคุณมากนะ ที่อยู่ข้างกันมาตลอด รักเดียนะ
เดียก็รักนัทเหมือนกันนะ
กินข้าวกัน
อร่อยอ่ะ
กินเยอะๆเลย ผมขอเก็บจานก่อนนะครับ
เชิญเลยค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับ
นั้น เก็บตังค์ด้วย
ของพี่กรณ์60 บาทครับพี่
อ่ะนี่ เออนี่ แล้ววันศุกร์นี้นะเอาไปส่งที่ออฟฟิศพี่เหมือนเดิม50 กล่อง
ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งที่เดิมนะครับ
นัด ช่วงนี้ลูกค้าเยอะเลยเนาะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มากันเรื่อยเลย
ขอบคุณครับป้าดีขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณป้ามากๆนะครับที่โทรมาสั่งครับ
จ้ะ
ขอสักครู่นะครับ นี่ครับป้า
ป้าโอนให้แล้วนะ
ขอบคุณครับ
โอ้ ร้านดูยุ่งๆนะคะวันนี้ ออเดอร์ล้นมือเหรอคะ
ครับ
ต้องการผู้ช่วยสาวสวยไหมคะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ผมเกรงใจ แค่คุณมาอุดหนุนบ่อยๆผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ
นี่ขนาดดิมมาทุกวันนะคะเนี่ย คุณนัทยังไม่ใจอ่อนเลยอะ เมื่อไหร่จะลืมแฟนเก่าได้ล่ะคะ ดิมจะได้มีโอกาสบ้าง
อืม จริงๆแล้วที่จบกันไปเนี่ย มันเป็นความผิดผมเองครับ ผมรู้สึกผิดกับเขา แล้วก็ อยากจะกลับไปแก้ไขอีกครั้ง
อืม <clears throat> ถ้างั้น วันนี้ฉันเอาข้าวผัดหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็เอากลับบ้านเหมือนเดิมหนึ่งกล่อง
ได้ครับเดี๋ยวเชิญรอสักครู่นะครับ
<coughs> ยืนเหม่อคิดถึงดิมอยู่เหรอคะ
เปล่าหรอกครับ ผมแค่เป็นห่วงอะ ปกติผมต้องเจอหน้าคุณทุกวันนะ
อืม แล้วเราเจอหน้ากันทุกวันแบบนี้ คุณจะชอบดีมได้หรือยังคะ
คุณดีมครับ คือ ผมคิดกับคุณแค่เพื่อนจริงครับ เพราะว่า
คุณยังรักเดียอยู่ใช่ไหมคะ
นี่ คุณรู้จักเดียด้วยเหรอครับ เท่าที่ผมจำได้เนี่ยผมไม่เคยเล่าถึงเดียให้คุณฟังเลยนะครับ
รู้จักสิคะ ก็เดียเป็นเพื่อนของฉันเอง ได้ยินชัดหรือยัง
นี่ พวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอครับ
ฝากฉันซื้อทุกวันเลย ทำไมแกไม่ไปกินเองที่ร้านอ่ะ
แกก็รู้ว่าฉัน บอกเรื่องนัดเขาไปแล้ว
แต่พวกแกก็ยังรักกันอยู่ไม่ใช่หรอ กลับไปปรับความเข้าใจกันสิ
ป่านนี้นัดเขาคงลืมฉันไปแล้วแหละ
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนพิสูจน์ให้พวกแกสองคนเห็นเอง ว่าแก ยังรักกันอยู่ คุณนัทคะ เดีย ไปสิ โอ้ย ไป
ผมขอโทษนะเดีย ที่ผมไม่เชื่อคำเตือนของคุณนะ ผมเองที่ประมาท เกือบทำให้ร้านของเรามาไม่ถึงวันนี้
คุณเก่งมากเลยนะคะนัท ที่ทำร้านมาได้ถึงขนาดนี้ เดียขอโทษนะที่ไม่ได้อยู่ช่วย
พูดแบบนั้นได้ยังไงล่ะเดีย ก็เธอเป็นคนแนะนำร้านนี้ให้กับพี่เองไม่ใช่เหรอ
นี่ รู้จักกันด้วยเหรอครับ
ก็ดีอ่ะเขาเป็นคนคอยบอกลูกค้าให้มากินที่ร้านนัดนี่แหละ
ขอบคุณนะคะพี่รหัส แล้วก็ขอบคุณที่มารับข้าวกล่องนัดไปด้วย
คุณนัทคะ เดียเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกนะคะ เขาคอยอยู่ช่วยคุณนัทอยู่ไม่ไกลนี่แหละค่ะ
ขอบคุณมากนะเดีย
ทำอะไรเนี่ยให้คนอื่นเขา
กลับมาอยู่ด้วยกันนะ
โอ้ยฉันหิวข้าวแล้วนะเนี่ยมัวแต่สวีทกันอยู่นั่นแหละ
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงข้าวทุกคนเลยนะครับ ในฐานะที่ เดียกลับมาหาผม
เย้
หอมแก้มนิดนึงได้ไหม
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว
รอแป๊บนึงนะครับป้า
ในวันที่เราไม่ฟังหัวใจกันให้มากพอ อาจทำให้ความรักพังลงได้ แต่แล้วการจากกันอาจไม่ใช่จุดจบ ถ้าหากเราได้เรียนรู้และเติบโตเพื่อกลับมารักกันอีกครั้งอย่างเข้าใจ
ผมกับเดีย เราเลิกกันแล้วครับป้า
เออช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยเนาะข้าวของแพงจังเลยจะซื้อจะกินอะไรนี่ต้องคิดแล้วคิดอีกเนาะเงินทองกว่าจะหาได้นะ
ถ้าไอ้การไม่เดือดร้อนจริงๆผมคงไม่ให้ยืมหรอก
เดียก็เห็นเพื่อนนัดเดือดร้อนทุกครั้งอะ นี่มันเงินลงทุนที่เราจะไปขยายร้านกันนะค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ว่าแต่วันนี้คุณจะทานอะไรดีครับ
ขอบคุณมากไงขอบคุณมากไง
4 3 2
คุณเก่งมากเลยนะคะนัท ที่ทำร้านมาได้ถึงขนาดนี้
หนูต้องสะกิดพี่เดียตอนไหนนะ
เนี่ยตอนนี้นะ
เออตอนนี้แหละโอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เราก็แบบ
เธอต้องแบบ
พอที่เขามองหน้ากันเสร็จปั๊บ